ตั้งแต่มีสิ่งนี้ เมืองของข้าก็เจริญขึ้นถนัดตา ข้าเซ่นสรวงบูชามันเป็นอย่างดีหากวันใดมีมืออันต่ำต้อย คิดจะแย่งชิงมันไปข้าคงจะโกรธไม่น้อย
ข้าคนเดียวคงรับมือมันไม่ไหวแน่ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็รู้แล้วว่าอัญมณีอยู่ที่ไหน รีบกลับไปตั้งหลักก่อนละกัน โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเอ๊ะเอ๊ะโอ๊ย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 เอ๊ะ
เข้าถ้ำยักษ์ แล้วคิดจะออกไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ <laughs>